สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนค่ะ ประจำครึ่งปีหลังนะคะ สองห้าหกสาม หรือ สองพันยี่สิบ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก ไฟว์ Channel ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับ คลิปนี้อาจารย์ทำให้เป็นพิเศษนะ ส่วนดวงรายเดือนยังคงมีต่อนะ แต่อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่ตั้งใจทำให้สำหรับทุกท่านที่ขอกันเข้ามานะคะ เป็นดวงครึ่งปีหลังนั่นเองค่ะ ฉะนั้นอย่างเช่นเดิมเลย อาจารย์ทำนายโดยภาพรวมกว้างมากค่ะ General Reading ไม่ได้เจาะจงแค่คุณคนเดียวที่มาดูอาจารย์ YouTube เปิดกว้างให้คนมาดูเยอะแยะมากมายนะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตา แต่ถ้ามาดูดวงต้องดูเป็นแนวทางนะคะ หรือ guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ ที่เหลือเราเองต้องเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์นะคะอ่าสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นแนว Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือมีพี่หินต่างๆ แล้วก็เป็น Lucky Charm Stone แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะคะ คุณสามารถไล่ไปดูเป็นร้อยกว่า อี พี ได้นะคะ แบบเพลินๆเลยสำหรับใครที่เหงานะ แปะ playlist เอาไว้ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ แต่สำหรับใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลัง เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ดูอย่างมีสตินะจ๊ะ อย่าไปงมงายกันนะ อ่ะ อันนี้ไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์ค่ะ มิถุนา มิถุน เมถุน Steadfastness Embrace Seven of Cups, King of Cups, Two of Swords, Knights of Wands, The Lovers, Queen of Swords, Four of Wands, King of Wands, Page of Wands, อืมโห Ace of Wands, The Hermit, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Chariot โอเค โดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง เท่าที่อาจารย์เห็นนะ ไพ่พิฆเนศที่บอกมาเนี่ย เอ่อ อาจารย์มองว่ามันจะมีงานเข้ามาค่อนข้างหลากหลายทางมาให้คุณเลือกเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนบุคคลเลือกได้นะคะ ช่วงนี้ <laughs> จะเป็นคนฮอตนิดหนึ่งนะคะ เหมือนประหนึ่งว่า เอ่อ มีคนต้องการที่จะมาสนับสนุนคุณ โอบอุ้มคุณ หรือว่าเห็นศักยภาพเห็นผลงานของคุณ แล้วเขายิ่งจะเหมือนอยากจ้างคุณนะคะ คืออาจารย์มองว่าโดยภาพรวมของเดือนนี้ของคุณไปในทิศทางที่โอเคมากๆ ถือว่าดีนะ แต่แค่ให้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาด เอกสารสัญญาต่างๆ หรือว่าการพูดแล้วคนเข้าใจเราผิด หรือเป็นการสื่อสารที่ต้องกลับมาแก้งานบ่อยๆนะคะ ฉะนั้นให้ตั้งสติ ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆคิดก่อนพูดด้วยนะคะ ทุกๆอย่างเราเองต้องระมัดระวังตัวเราเองนะ จะดีไม่ดีก็อย่างที่บอกคืออยู่ที่เราด้วยนะ พลังงานขึ้นแบบนี้ส่วนส่วนมากมันแปลว่าคุณเองมีอาวุธครบมือและคุณเก่งทุกทางและหรือว่ามันแปลว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่มักจะชนะทุกทาง หรือทำแล้วก็มักที่จะประสบผลสำเร็จจากประสบการณ์ที่คุณผ่านมาเรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ หรือว่าตัวคุณเองช่วงนี้เนี่ยมีคนคอยสนับสนุน มีคนคอยให้กำลังใจคุณอยู่เบื้องหลัง และคุณเองเนี่ยก็จะมีคนที่แบบคอยโอบอุ้มคุณอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะคะ คืออาจารย์ก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะ แล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นพิเศษในในช่วงระยะเวลาหกเดือนนี้นะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย งานก็โอเค มีเสน่ห์ด้วย มีคนค่อนข้างที่จะสนับสนุนคุณดี บางคนอาจจะเรียนเรียนดีเรียนเก่งนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูโดยแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่โดยภาพรวมดีนะ อืม เหมือนบางคนได้รับการแบบเหมือนเข้าทำงานนะคะ อ่า เหมือนแบบได้รับการต้อนรับที่ดี อืม ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ เรามาดูเรื่องการงานเจาะลึกก่อนนะคะ The Fool Two of Wands Three of Pentacles The Hierophant โอ้ไพ่ขึ้นดีจริงๆ แต่ไพ่อะขึ้นหนึ่งอย่างนะ ในช่วงระยะเวลาเหมือนครึ่งปีหลังในประมาณเดือนแรกๆอะค่ะ ในครึ่งปีหลังก็ประมาณไล่ไปประมาณ กรกฎาประมาณเนี้ยเราๆเนี้ยกรกฎาอาจารย์มองว่าครัวคุณเองเนี่ยมันจะเหมือนแบบรู้สึกเบื่อ มีความเบื่อนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่มันเป็นแค่อารมณ์ แต่บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะลาออกจากงานไปทำงานที่อื่นก็ได้นะ เพราะพลังงานขึ้นมันเหมือนกับว่าคุณอยากก้าวหน้า อยากมีประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่ อยากมีอะไรที่มันมากขึ้นมากกว่าเดิม อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าเดิม พลังงานของคุณนะขึ้นเยอะมากคือการเดินทาง การขยับขยาย การเปลี่ยนแปลง การทำอะไรที่ไม่เหมือนกับเดิมที่ผ่านมา หนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าเราเองอยากได้อะไรดีขึ้น สอง เราเบื่อนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าอยากไปนู่นไปนี่ แต่ในบางคนเนี่ยลักษณะงานที่เขาทำ คุณเองอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่า entertain คนอื่น หรือแบบเขาเรียกว่างาน entertain อะต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นงานพวกแนวศิลปะ แนว artist แนวศิลปินต่างๆ จะเป็นกลายเป็นว่าเป็นงานที่มั่นคง หรือเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ หรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องแบบ ทำหลากหลายอย่าง หรือใครที่เป็นคนที่อยู่ในหนึ่งอาชีพเนี่ยทำเป็น multitasking จะค่อนข้างดี จะเบื่อยาก เพราะว่าคุณไม่มีเวลาให้มาเบื่อนะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยรู้สึกว่าทำอะไร routine เดิมๆทำอะไรเหมือนเดิมๆ แต่มันแปลได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปไหน แต่เป็นแค่ความรู้สึกข้างใน เหมือนอารมณ์มาหลอกเราเท่านั้นเอง แต่เราก็ต้องทำมันต่อไป งานที่เราทำมันอาจจะมั่นคงอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยรู้สึกมีมีมีอาการอยากขยับขยาย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าคิดจะย้ายงาน คุณก็ต้องดูด้วยว่างานที่ใหม่เขารับคุณแล้ว จริงๆใช่ไหม หรือว่า เอ่อสถานการณ์โลกเรามันโอเคมากขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะพลังงานแบบนี้ส่วนมากแล้วมันแปลว่ามีแต่คนต้อนรับให้คุณเข้ามาทำงานด้วย หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเจ้านายเก่า มีคนที่รู้จักชวนคุณไปทำงานอีกที่หนึ่งเพิ่มนะคะ หรือว่าเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเรียนรู้งานเพิ่มเติมงาน คือในขณะเดียวกันคุณเองอาจจะมีแบบองค์ความรู้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนเพิ่งจบมาหมาดๆไฟแรงสูงมากเลยเนี่ย อ่า ก็มีโอกาสที่จะเข้าทำงานที่ใหม่ แล้วก็คุณเองเหมือนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากตรงนั้น ผิดถูก อ่า มีร้องไห้ มีผิดหวัง มีนู่นมีนี่บ้างแบบเขาเรียกว่าปนปนไปหมดนะคะ แต่โดยภาพรวมเนี่ยอาจารย์มองว่าไพ่ขึ้นลักษณะนี้คือคุณกำลังไปได้สวย หรือว่าคุณเองกำลังที่จะได้สิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็พลังงานแบบนี้อาจารย์มองว่าเอ่อคุณเองอาจจะได้แบบเหมือนบางคนเนี่ยโดนดึงตัวไปทำงานหลายที่ก็ได้ คุณเองอาจจะต้องสลัดบาง choice ทิ้ง แล้วก็เลือกบาง choice ที่รู้สึกว่ามันเหมาะสมและดีที่สุดสำหรับคนสำหรับตัวคุณนะคะ หรือว่าเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับตัวคุณ ฉะนั้นเราเองก็ต้องเปรียบเทียบกันบ้างในกรณีบางคนบอกมี choice เยอะประหนึ่งว่าแบบเหมือนเราฮอตมากอ่ะใครๆก็อยากจะได้ตัวเราประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นแบบนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกเทคโนโลยีความทันสมัยสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ หรือเป็นพลังงานที่เป็นแบบหัวหน้าคนหรือว่าต้องควบคุมคนหรือเป็นเจ้าของบริษัทจะค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะบางคนเนี่ยอาจจะย้ายสาขา ย้ายที่ทำงาน ขยายกิจการ ปรับปรุงกิจการ ปรับปรุง ที่ที่อยู่ที่อยู่ณปัจจุบันย้ายไปอีกที่หนึ่งก็ได้เป็นลักษณะของการแบบ move move เปลี่ยนแปลงขยายใหญ่ขึ้นดีมากกว่าเดิม มั่นคงมากกว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นพลังงานขึ้นค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ ใครที่แบบ ทำงานแล้วแบบอาจจะเป็นในเชิงที่แบบต้องทำงานอยู่ต่างประเทศอะค่ะอาจารย์มองว่าถ้าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นจริงๆ พลังงานของคุณขึ้นดีมาก ถ้าคุณไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือแม้กระทั่งต่างจังหวัดคนละจังหวัดกับที่คุณอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะค่อนข้างดีนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะกลับบ้านเกิดแล้วไปทำงานที่บ้านเกิดของคุณก็ได้นะสำหรับบางท่านนะหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกถ้าคุณคิดจะลาออกอย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้ความคิดเยอะๆแล้วค่อยออกเพราะว่าพลังงานขึ้นแบบนี้ส่วนมากเป็นพลังงานของคำว่า เดินออกไป ทิ้งมันออกไปโดยที่บางทีบางครั้งเราไม่ได้ไตร่ตรองดีๆแล้วมันเกิดผิดหวังได้นะคะแต่ถ้าเราไตร่ตรองนึกคิดก่อนอย่างดีแล้วจะไปก็ไปนะคะถ้ารู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วที่จะไปแต่พลังงานแบบนี้อาจารย์มองว่าโอ้รอดทุกงานจะไปไหนก็คือรอดอะดีมากๆนะคะมีแต่คนให้ความสำคัญคุณมีคนให้ความสนใจคุณพลังงานของคุณเดือนนี้ขึ้นดีแต่อาจารย์จะบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนะคะฉะนั้นต่อให้คุณดวงดีแค่ไหนถ้าเราไม่คิดจะพยายามไม่คิดจะอดทนก็เท่านั้นนะคะแล้วก็รวมถึงไม่ต้องไปหลงระเริงกับมันทำตัวตามปกติแล้วคุณจะมีความสุขนะคะนะประมาณนี้เรามาดูเรื่องการเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะมีเสียงฝนตกเข้ามาในกล้องหน่อยนึงนะคะอ่าก็ฟังแต่เสียงอาจารย์แล้วกันนะอาจจะมีเสียงธรรมชาติเข้ามานิดนึงนะฝนตกหนักมากค่ะช่วงนี้ เอ่อ The Sun ขึ้นมา Ace of Wands เอ่อ Ace of Swords ขึ้นมา Knight of Cups ขึ้นมา แล้วก็ Nine of Wands ช่วงนี้ต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าเดิมนะ รู้สึกขี้เกียจนะบางคน หรือบางคนเนี่ยรู้สึกอ่านเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ หรือว่าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจ ต้องหาที่ติวเพิ่ม หาเพื่อนช่วย เข้าหาอาจารย์ ปรึกษาอาจารย์ทำเลยนะ เพราะว่าพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่าคุณไม่มีทางออก หรือรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่ทำ หรือว่าคณะที่คุณเรียนคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกจริตกับเรา เราอยากเปลี่ยนคณะแต่ยังไปไม่ได้ หรือมันแปลว่าเรายังหาที่ถูกใจสำหรับตัวเราไม่ได้ พลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่าคุณเองอ่ะ มันเหมือนไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาเรียกว่า มันมีความเบื่อหรือว่าคุณเองอาจจะปล่อยปละละเลยเกินไป หรือว่าชะล่าใจเกินไปนะคะ ฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะ พลังงานขึ้นแบบนี้มันแปลว่าสอบซ่อมได้ด้วย หรือว่ามันแปลว่า เอ่อ เราเองพยายามยังไม่มากพอ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบต้องสอบซ่อมนะคะ ไม่เกี่ยวว่าทุกคนจะสอบตกไม่เกี่ยวนะคะ พลังงานขึ้นแบบนี้มันแปลว่าต้องพยายามขึ้นมาอีกหนึ่งเท่า สองเท่า สามเท่า มากกว่านี้นะ อาจจะต้องหาช่วย หาคนช่วยเนี่ย อาจารย์เชื่อว่ามีคนช่วยเหลือคุณดีนะ แต่เนี่ยมันขึ้นว่าเจ็บปวดหัว หรือมันแปลว่าบางคนอ่านหนังสือเต็มที่แล้วพอได้เกรดออกมารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจก็ได้นะคะ อย่าไปท้อกับมัน เกรดไม่ใช่ตัวชี้วัดทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะ อ่า มัน มันเป็นได้หลากหลายอย่างในชีวิตของเรา มันต้องเผชิญภัยในชีวิตโลกอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้คือเป็นแค่แบบส่วนหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ ถ้าทำได้ดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรปรับปรุงแก้ไขมันเท่านั้นเอง อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็เป็นของเราแหละค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะสมัครงาน การสอบเนี่ยอาจจะเป็นข้าราชการ แอร์โฮสเตส หรืออื่นๆต้องสอบเข้าไปกว่าจะได้เนี่ย พลังงานขึ้นแบบนี้เป็นแปลว่ามันมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะคะ คู่แข่งอาจจะชนะเราก็ได้นะคะ ฉะนั้นมันแปลว่าอะไร ต้องอ่านมากกว่านี้ ต้อง ต้องไปเรียนรู้มาเพิ่มมากกว่านี้ หรือว่าต้องเรียนพิเศษเพิ่มมากกว่านี้ อ่านให้มากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรอาจารย์ก็เชื่อหนึ่งอย่างว่า ถ้าเราพยายามอยากได้ที่นี่จริงๆ พยายามให้สุดนะ ทำให้มันสุด แล้วคุณจะสำเร็จ ถ้ามันไม่สำเร็จมันแปลว่าอาจจะยังไม่เหมาะสมกับเราตรงนี้ เราเองอาจจะแบบต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งที่เหมาะสมกับเราก็ได้ อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ บางทีอย่าง อย่างดวงชะตาของตัวอาจารย์เองอาจารย์บอกว่าอาจารย์น่าชอบมากในการเป็นสัตวแพทย์ ชอบมากอยากจะเป็นนักวาดเขียน โอ้ตายแล้ว แต่สุดท้ายสมองไปไม่ถึง โอ้ยวาดรูปไม่ไปเลยจ้ะ เอามาเป็นหมอดูจากพระจับผูมาเป็นหมอดูสมมตินะอย่างเงี้ยอะ เออ มันอาจจะรุ่งกว่า คือคนเรามันจะมีเวของมันที่เราจะไป แต่ก่อนที่จะมาเจอเวของเราเนี่ยไออุปสรรคอะเยอะมากนะคะ เออ ฉะนั้นอาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าตัวคุณเองอะหาเวได้อยู่แล้ว แต่ขอให้อดทนนิดนึงแล้วกันนะคะ ช่วงนี้แล้วมันจะผ่านพ้นไป หมั่นตั้งสมาธิ นั่งสมาธิเยอะๆนะคะ แล้วก็สวดมนต์บ้างนะ บทสวดมนต์ต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะแปะไว้ด้านล่างให้นะคะ เป็นของพันทิปค่ะเขาโพสต์ไว้หลายปีแล้ว เป็นลำดับการสวดมนต์นะคะ แต่ถ้าคุณจะสวดบทอื่นเพิ่มก็สวดละกัน แต่ถ้าไม่ไหวก็สักแบบสวดอิติปิโสเท่าอายุของตัวคุณเองก็ได้ เกินอายุมาหนึ่งจบอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นคุณอายุ ยี่สิบ อ่ะ เกินมาเป็นยี่สิบเอ็ดจบ อิติปิโสอ่ะ อืม ไปสวดซะนะคะ เพิ่มสมาธิแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะ เรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินค่ะ Tower ขึ้นมา บางคนอาจจะมีผู้หญิง support หรือผู้หญิงให้เงินอยู่นะคะ หรือว่ามันแปลว่าคุณแม่คุณก็ได้ หรือว่าพี่ป้าน้าอาอะไรก็ตามแต่ แต่เห็นคุณค่าของเงินเยอะๆหน่อยนะคะสำหรับบางคนที่ยังหารายได้ของตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วพลังงานขึ้นแบบนี้ไพ่ขึ้น Tower ขึ้นมา Queen of Pentacles Six of Pentacles ขึ้นมา พลังงานขึ้นแบบนี้คือให้เรามาระวังเรื่องการหักหลัง การโดนโกง การเซ็นค้ำประกัน อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์หากไม่จำเป็น เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ อย่างรุนแรงเลยนะ เอ่อหรืออาจจะแบบพอให้เขายืมไปแล้วพอสงสารเขามาอ้อนวอนขอร้องเรามาเกาะขาเลยอย่างเงี้ยบางทีเราใจอ่อนให้ไป ถ้าจะให้อะพูดตรงๆคิดเหมือนทำบุญเลยนะคะ ให้โดยที่เราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ อย่าเดือดร้อนเราให้นะคะ เราเองจะทุกข์หนักทีหลังเองนะ อันนี้คือมันมันอยู่ที่การกระทำของเราโทษใครไม่ได้นะ แต่พลังงานที่แบบนี้บางทีบางครั้งคุณเองอาจจะทุ่มในการซื้อของให้กับคนรักอย่างเช่นพ่อแม่ก็ได้ ให้กับแฟนอะไรเงี้ย ช่วงนี้เราบอกว่ามันกรอบแกรบนิดนึงค่ะ เพราะว่า <laughs> เออหนูใช้เงินเยอะค่ะ หรือมันแปลว่าหนูหมดไปกับการแบบเสริมสวยให้ตัวเองดูดีศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่นะคะ เป็นลักษณะของคำว่า มีอะไรเหมือนลงมีดหมอนิดนึงอะค่ะในร่างกายของเรานะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าสุขภาพของตัวเราเองก็ได้นะคะ คือให้เรามาระวังนิดนึงแล้วกันว่าเงินมันอาจจะหมดไปกับเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ ฉะนั้นหมั่นรักษาสุขภาพของตัวเราด้วยนะ แต่บางทีบางครั้งเนี่ยคุณเองเนี่ยต้อง เอ่อพอได้มาปุ๊บอะบางสิ่งบางอย่างคุณเองต้องแบ่งส่วนทำบุญอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ได้มาส่วนหนึ่งอาจารย์จะแบ่งกระจายทำบุญเยอะมากนะคะ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ แต่อาจารย์ให้แล้วอาจารย์ไม่เดือดร้อนนะคะ ให้เท่าที่เราไหวคือถ้าเรามีน้อยให้น้อยมีมากให้มากหนึ่งบาทก็คือบุญอาจารย์จะบอกเสมอนะคะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องเงินอาจารย์มองว่าให้เรามาระวังตามที่อาจารย์บอกแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ที่เหลืออาจารย์มองว่าเงินของคุณมันจะเข้ามาเรื่อยๆหรือยังโชคดีว่ายังมีคน support เรื่องเงินให้กับคุณ หรือบางคนเนี่ยทำงานเยอะจนไม่มีเวลาใช้เงินก็ได้อู้ฟังดูดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเรื่องการงานอ่ะค่อนข้างดี มันเหมือนกับว่าเงินมันเข้ามาค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แต่แค่ว่าคุณเองต้องเก็บเงินให้อยู่มากกว่านี้เท่านั้นเอง เพราะพลังงานขึ้นแบบนี้ส่วนมากแล้วมีเหตุต้องใช้ออกไป หรือมันแปลว่าซ่อมแซมรถนะซื้อที่ดินอะไรก็ได้เหมือนเป็นลักษณะของคำว่าต้องใช้เงินออกไป ได้มาแต่ต้องใช้ออกไปมีเหตุต้องใช้ในในลักษณะของคำว่าหกเดือนหลังเนี่ยอ่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยเอ้ครึ่งปีหลังขออภัยค่ะอืมประมาณนี้นะคะอ่าก็ประหยัดประหยัดกันนิดนึง ใช้เงินอย่างมีสติหน่อยละกันนะคะ โอเค เรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง Eight of Wands อู้ท่าทางจะได้คู่นะเนี่ย อืมมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ถึงขั้นคนที่แบบเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะรักจริงหวังแต่งหรือว่าค่อนข้างจะมีความจริงใจมากนะคะ ฉะนั้นถ้าไม่รักจริงหวังแต่งก็จะเป็นลักษณะของคำว่าคนที่ถูกสเปคถูกใจหรือว่านิสัยเข้ากับคุณได้นะคะ พลังงานขึ้นดีเหมือนกันนะ คือสิ่งร้ายๆในเรื่องความรักของคุณจะหมดไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะแบบมีคนเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าไงดีพัฒนาความสัมพันธ์ต่อจากแบบต่อจากที่เรารู้สึกแบบสมมตินะ เราเพิ่งอกหักมาอย่างเงี้ยมันอาจจะมีคนแบบมาพยายามที่จะแบบมาปลอบใจคุณปลอบใจปลอบมาเนี่ยรู้สึกว่าเอาปิ๊งปังกันซะงั้นนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงาน เป็นคนที่ต้องรู้จักกันมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ว่า เอ่อไม่ใช่แบบอยู่ดีมาจีบเร็วเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันเหมือนเป็นลักษณะของคำว่าค่อยๆซึมซาบเข้าไป ค่อยๆเข้ามา รู้จักกันมาก่อน เคยรู้จักเป็นเพื่อนเก่า หรือเป็นลักษณะคนที่คุณเคยคุยเก่าๆก็ได้เข้ามา ดีค่ะ มีโอกาสสละโสดสูงนะคะ รู้เรื่องนะ ประมาณนี้ อ่ะ มีโอกาสเป็นคนแดนไกลก็ได้นะ คนละจังหวัด อ่า หรือว่าอยู่กันคนละประเทศก็ได้ มีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูต่อนะคะสำหรับ คนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ แต่สถานะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ คือคุยกรุบกริบนั่นเองนะคะ The Hierophant ขึ้นมาค่ะ Six of Pentacles อ๋อไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณเองอะค่ะจะมีเหมือนมีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าลึกซึ้งกันนะคะ ในเชิงที่ชอบกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้น มีการศึกษาดูใจกันมากยิ่งขึ้นจากคนที่คุณคุยอยู่ หรือมีโอกาสที่คุณจะมีคนคุยเพิ่ม <laughs> รู้สึกฮอตเป็นพิเศษนะคะ ชาวราศีนี้นะคะ ฉะนั้นมันมีโอกาสที่คุณเองเนี่ยเอ่ออาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้สูงมาก ถึงขั้นเป็นแฟนกันก็มีโอกาสนะ เพราะว่าดีมากขึ้นมาดีมากนะคะ หากเป็นเช่นนั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่เลือกที่ถูกคนนิดนึง คนคนนี้ถ้าถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของเราอะต้องเป็นลักษณะของว่านิสัยคล้ายกับเราชอบอะไรเหมือนเรา ทัศนคติคล้ายๆเราและเป็นคนอาจจะชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือเป็นคนที่กตัญญูกับคนที่มีพระคุณก็ได้ เป็นลักษณะของคำว่าเขาทำชั่วน้อยอ่ะทำดีมากกว่านะคะ เป็นลักษณะของคำว่าคนที่ศีลเสมอกับเราหลายๆอย่าง ต้องเรียกว่าหลายๆอย่างมากนะคะ ถึงจะเป็นคู่คนนั้นที่สามารถที่จะคบกันเป็นแฟนได้นะคะ แต่หากไม่เดี๋ยวอาจารย์ก็มองว่าจะมีคนอีกคนนึงเข้ามานะคะเลยบอกว่าอืมอ่าเขาเรียกว่าไงดีแบบแบบมีความมีความแบบมีคนให้ความสนใจคุณเยอะ มีคนให้ให้ความสำคัญคุณเยอะ อืมในช่วงระยะเวลาหกเดือนหลังเนี่ยอืม เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ Knight of Pentacles นะคะ The Star ขึ้นมา Nine of Wands ขึ้นมาไพ่ขึ้นว่าช่วงระยะเวลาเหมือนประมาณอ่ะหกเดือนเนี่ยคือคือครึ่งปีหลังคือหกเดือนใช่ไหมประมาณสามเดือนแรกอะไม่ค่อยมีปัญหากัน แต่ประมาณ สองถึงสาม เดือนหลังเนี่ยก็คือเกือบสิ้นปีอะระวังมีปัญหากัน มีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกัน มีเรื่องทะเลาะกัน มีปัญหาที่เป็นคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นก็ได้ จริงๆมันเป็นปัญหามันมาจากเสน่ห์ก็ได้นะเสน่ห์คุณหรือแฟนก็ได้นะ เป็นลักษณะของคำว่า เอ่อต้องเรามาระวังเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคู่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือทำนายโดยภาพรวม แต่อาจารย์แค่มองว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องมือที่สามมือที่สามเป็นได้ว่าคนอื่นกีดกัน คนอื่นนำพาปัญหาไปให้ หรืออาจจะเป็นเชิงชู้สาวได้นะคะ ให้เรามาระวังนิดนึง แต่ถ้าเรามั่นคงในเรื่องความรัก แฟนเรามั่นคงในเรื่องความรัก มั่นใจในเรื่องความรักของเราทั้งสองคนจับมือกันแน่นพอ ก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นแบบนี้อาจารย์มองว่าช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่องการมีปัญหาปากเสียงทำให้ทะเลาะกันวุ่นวายนะคะ แล้วก็เหมือนไปไปกลับๆอ่ะเป็นลักษณะของเขาว่าบางทีบางครั้งเออเดี๋ยวขอเลิกกันเดี๋ยวกลับมาคบกันเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวกลับมาคบกัน คนเราอ่ะการที่มีอีโก้กันสูง คนใดคนนึงร้อนอีกคนนึงร้อนด้วย มันจะเป็นน้ำมันที่แบบไฟจุดเผาได้เลยอะค่ะ แต่ถ้าคนนึง คนหนึ่งร้อน อีกคนหนึ่งเย็นอ่ะ มันจะอยู่กันได้ เพราะพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนคนไม่ยอมกัน คนไม่เข้าใจกัน คนเข้าใจกันผิด สื่อสารไม่ชัดเจน ถ้าสื่อสารกันชัดเจนจะไม่เกิดตามที่อาจารย์พูดนะคะ ฉะนั้นมันแปลว่าอะไร เราต้องทำตัวเองให้อยู่เหนือดวงให้ได้ เรารู้แล้วมันจะปัญหาเกิด เราไปขัดมันก่อนนะคะ ไม่ให้มันเกิดนะ อ่ะ เรามาดูต่อนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ เป็นยังไงบ้าง สุขภาพจริงๆแล้วต้องระมัดระวังเรื่องข้อเข่าข้อขาปวดคอบ่าไหล่นะคะ muscle pain ต่างๆ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องโรคภูมิแพ้ต่างๆ อาจจะเป็นภูมิแพ้เกสรดอกไม้ ขนน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยอ่ะขนสัตว์ต่างๆ หรือฝุ่นหรือฝุ่นไรต่างๆนะคะอ่ะหรือแมลงสาบอะไรก็ตามแต่เหมือนมีมีอาการแพ้เกิดขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็บางทีบางครั้งโรคเก่าๆจะกลับคืนมาอย่างเช่น สมมติอย่างที่อาจารย์พูดก็คือคุณเองอาจจะเคยเป็นออฟฟิศซินโดรมแต่พอคุณยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายโยคะหรือว่ากายภาพบำบัดก็ตามเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่พอพฤติกรรมของคุณยังนั่งหน้าจอคอมเล่นมือถือก้มหน้าสังคมก้มหน้าคุณเองก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นพฤติกรรมโรคกรรมเก่าเนี่ยคือพฤติกรรมที่คุณทำล้วนๆอ่าบางคนกินเยอะชอบกินหวานอ่าระวังเบาหวานอ่ะอันนี้เตือนตัวเองด้วยตัวอาจารย์เองด้วยนะคะเออฉะนั้นพลังงานมันขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าคุณทำยังไงได้อย่างนั้น you are what you eat อ่ะเออนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ให้เรามาระวังเรื่องการเดินทางเหมือนข้อเข่าอ่ะข้อขาเหมือนเหมือนการเดินมากกว่านะคะอ่าแล้วก็สะดุดหกล้มอะไรพวกนี้บางทีลื่นล้มอันตรายนะมันหัวฟาดพื้นได้นะคะฉะนั้นทุกย่างก้าวอยู่มีแบบมีสตินิดนึงเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะเดินห้องน้ำอะไรเงี้ยระวังลื่นล้มนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็บางคนเนี่ยแบบบางทีบางครั้งเราขับรถแล้วมันลื่นอะไรเงี้ยพื้นถนนมันมันค่อนข้างแบบบางที่มันมันขรุขระหรือบางที่แบบมีน้ำเยอะอย่างเงี้ยคุณเองต้องระมัดระวังหน่อยละกันนะคะนอกนั้นโอเคมากเรื่องการทำบุญค่ะพลังงานของคุณเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกทุกๆคลิปว่าคุณเองต้อง หมั่นดูแลพ่อแม่หรือบุพการีหรือผู้มีพระคุณนะคะอ่ะอาจารย์เข้าใจพ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ไม่ดีก็มีนะคะเอาเป็นว่าทำเท่าที่ไหวแต่อย่างอาจารย์พ่อแม่เลี้ยงดูมาคือดีทุกอย่างอ่ะคือให้ทุกอย่างอาจารย์หมดเลยอาจารย์ก็มีหน้าที่ของอาจารย์เองแล้วอาจารย์รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ดูแลพ่อแม่กลับคืนไปนะคะคือยิ่งให้อาจารย์ยิ่งได้โดยที่เราไม่ได้หวังอะไรนะแต่มันคือแบบเหมือนยิ่งกตัญญูอ่ะกับคนที่มีพระคุณอาจจะเป็นพี่ป้านะอาปู่ย่าตายายอาจารย์คนไหนที่แบบดีแต่กับอาจารย์มาอาจารย์มาตลอดอ่ะอาจารย์ให้หมดนะคืออาจารย์มีเท่าไหร่อาจารย์แบบให้ให้เพราะว่าอาจารย์รู้สึกมีความสุขเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเรานานได้นานเท่าไหร่อ่ะหรือเขาเราไม่รู้อ่ะฉะนั้นเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะ สำหรับอ่าบางคนเนี่ยอ่ารู้สึกทำบุญกับคนในครอบครัวเรียบร้อยแล้วเราทำบุญนอกบ้านซะนะคะการทำบุญนอกบ้านของคุณเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องน้องหมาน้องแมวอาหารอาหารสัตว์ก็ได้หรือว่าหมาแมวป่วยหรือช้างก็ได้มูลนิธิช้างมีค่ะคุณไปหาใน Google เอานะคะหรือว่าทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องถวายสังฆทานตักบาตรตอนเช้า แล้วก็หมั่นสวดมนต์เจริญสติเป็นประจำคือนั่งสมาธิเป็นประจำนะคะบทสวดมนต์หลายๆคนถามมาอาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้นะคะเป็นมาจากพันทิปค่ะมีคนเขียนเอาไว้มามาอ่ารู้สึกว่าตั้งแต่ปีสองห้าหกห้าหกแล้วอะอาจารย์มองว่าการเรียงลำดับโอเคมากเป็นเป็นเป็นการเรียงลำดับที่เบสิกแล้วก็ถ้าคุณจะสวดบทอื่นเพิ่มสวดซะนะคะอ่าถ้าบางคนเนี่ยไม่อยากสวดมนต์หากิจกรรมอื่นทำอย่างเช่นรดน้ำต้นไม้อยู่กับธรรมชาติวาดรูปวาดเขียนหรือคุณเองอาจจะเป็นการแบบฟังเพลงบำบัดนะคะอยู่กับเพื่อนคุยแต่เรื่องดีๆคือหรือว่าแม้กระทั่งแบบพักจากสื่อโซเชียลเสพสื่อโซเชียลให้น้อยลง พักสักหนึ่งชั่วโมงก็ยังดีคือพลังงานของคุณเหมือนเหมือนมันต้องมีการดึงพลังงานของธรรมชาติพลังงานดีๆจากภายนอกนะคะเข้าสู่ภายในจิตใจของเราอย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามาค่ะเพราะว่าคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นฉะนั้นคิดแต่เรื่องดีๆแต่ไม่ได้บอกให้มองโลกสวยมองบนความเป็นจริงนะคะว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างเดี๋ยวมันมีวันหนึ่งดีวันหนึ่งร้ายนะคะเป็นเรื่องปกติขอให้คุณอดทนสู้ๆอาจารย์เชื่อว่าพลังงานของคุณใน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 หกหกหกเดือนหลังเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยมันดีมากขอให้คุณอดทนพยายามถ้าดวงมันมาดีอยู่แล้วถ้าคุณไม่พยายามก็เท่านั้นนะแต่ถ้าคุณพยายามอาจารย์มองว่ามันแบบยิ่งยิ่งกว่าดีอะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าตัวเราเองอะถ้าถ้าเราเอง เรียกว่าไงคิดแต่เรื่องร้ายๆอะเอออาจารย์มองว่าคุณก็จะดึงดูดคนร้ายๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะฉะนั้นพยายามหน่อยละกันนะคะคือทุกคนมีบุญและกรรมไม่เหมือนกันบางคนบอกทำดีอาจารย์ค่ะแต่ชีวิตทำไมหนูยังไม่ดีคืออาจารย์มองว่าทุกอย่างมันมีกรรมเก่าที่ติดมาฉะนั้นเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดละกันทำมันต่อไปอาจารย์เชื่อว่ายังไงสักวันหนึ่งก็เป็นวันของคุณนะคะสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตนสองสี่ห้าลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตนสองสี่ห้าตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า ยี่สิบสี่หกห้า ได้เลยค่ะ